ครับผม อันนี้เป็นบูชตัวเลาะออกมาจากตัวคานใบมีดนะครับตัวนี้ กึ่งบูชใส่เรียบร้อยนะครับตัวนี้กึ่งบูชอัดเรียบร้อยครับ บูชทางร้านนะครับกึ่งอัดไปเลยนะครับตัวนี้เที่ยหน้าสามารถเปลี่ยนได้นะครับบ่ต้องเลาะมากสิครับผม บูชตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้ครับผมแล้วก็ มันสิอยู่นี่นะครับ คานใบมีด แล้วก็สิสลักเขานะครับ ก็สิกึ่งบูชตัวนี้จับนะครับ ตัวนี้ขันน็อตนะครับตัวนี้ สามารถขันน็อตได้นะครับตัวนี้ ขันน็อตลงทางนี้นะครับตัวนี้ ครับผม นี่นะครับ สีแน่นขึ้นนะครับเที่ยหน้าก็ถอดแต่คานใบมีดลงคานตัวนี้ก็สิบ่ได้ถอดนะครับ ถ้าบ่ได้เปลี่ยนซีลล้อหลังนะครับตัวนี้ แล้วก็ บูชตัวนี้ก็สิบ่ได้ถือกึ่งใหม่นะครับก็สิเชื่อมนะครับตัวนี้ แล้วก็สิถอดตัวนี้ตีบูชใหม่นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนแต่บูชพ่อจบครับตัวนี้ ตัวนี้บ่ได้แต่งบ่ได้อัดมาออกมาหอดขอบนะครับตัวนี้ เพิ่งสิใส่นะครับเพิ่งสิร่องครับผม
อัดบูชเรียบร้อยแล้ว
ครับผม ตัวนี้มีบูชเที่ยหน้าเทสแต่งหัวอัดให้พร้อมนะครับตัวนี้ของเดิมบ่มีนะครับ ตัวนี้ ตาบหัวอัดเปลี่ยนแต่งหัวอัดใส่ให้น้ำครับสามารถอัด JDB ได้ก่อนใส่งานทุกมือนะครับตัวนี้ แต่งให้ไม่เวิดนะครับ อัดเฮ็ดลองจระบีได้นะครับให้พร้อมนะครับ นี่ครับหน้าตานะครับ ตัวนี้ก็สิถือเชื่อมเข้ากับคานใบมีดอีกเที่ยนึงนะครับตัวนี้เฮ็ดสีเฮ็ดหยังเรียบร้อยครับผม
ตอนนี้ก็คือเราออกมาแต่ง
ลอกมาข้างนอกครับผมแต่งเพื่อแต่งบูชแต่งหยังให้มันตรงกันนะครับตัวนี้ ครับผม
ใส่สลักใส่น็อตล็อกเลย จังถ้าเบิ่งยามประกอบแล้วเนาะบัด นี่แหละเขาเจ้าถามมาว่าแต่งจั่งใดให้บอกแหน่